สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามี item มาแนะนำค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ที่มีปัญหากังวลนะคะ เรื่องอกเล็กอกแบนอกไข่ดาวนะคะ อกไม่กระชับ หรือว่าคุณแม่หลังให้นมบุตรนะคะ ที่อกหย่อนคล้อยเนี่ยนี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นกันจิเบรสครีมค่ะ ซึ่งจะช่วยให้หน้าอกของเราเนี่ยฟูขึ้นกระชับขึ้นนะคะ ใช้ไป 2 อาทิตย์เนี่ยก็เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ ทุกคนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ โดยสูตรคุณหมอนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ปลอดภัย 100%ค่ะ และที่สำคัญนะคะ packaging ของเขาเนี่ยน่ารักมากดูสิทุกคน เนื้อครีมของเขาเนี่ยนะคะ ทั้งหอมนะคะ แล้วก็ซึมไวมากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราบีบให้ดูนะคะ นี่นะคะ ดูสิเนื้อครีมของเขาเนี่ยละมุนมากทุกคน เราก็ทาลงไปเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากๆนะคะ และที่สำคัญทางร้านนะคะ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะคะ 490 บาทส่งฟรีค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบไปตามเลยค่ะกันจิเบรสครีมค่ะ
หลังจากใช้แล้วเนี่ยหน้าอกของเราเนี่ยเต่งตึงขึ้นจริงๆนะทุกคน จากที่เคยใส่เสื้อในไม่เต็มเนี่ยตอนนี้เต็มขึ้นจริง คือเราทาตาม trick ข้างกล่องของเขาเลยนะคะ ตอนแรกก็แอบสงสัยว่าเฮ้ยมันจะตุ้มขึ้นได้จริงเหรอ แต่พอใช้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันคือเลิศนะบอกได้คำเดียวว่าไปตามจ้า